พี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เจ้ดำ
สวัสดีพี่น้อง
เจ๊แสดก
มากันสามคนอยู่เลย
ย่างอันนี้เฮ้ย พัดลม
ไปอีกข้างพัดลม
หมอเบิ่งซื่อๆว่ายี่ห้ออีสัง เออชาร์ป
อันนี้เลย
ฮาตาลิ
นาตาลิ
ชาร์ปมาลายเลย
ม่วนเออมันม่วนมันแห้งบ่สัตว์
พี่น้องวันนี้พาเจ้ดำมาซื้อพัด ซื้อผัดครับ ซื้อตู้เย็น
มาซื้อตู้เย็นที่
โดย
อยู่ใน
มันมีจักยี่ห้อ
มีช่องบางมีอัน งามงามมีบ่งาม
ผ้าหน้ามีอยู่บ่
ผ้าหน้าก็มี
ให้เออนี่บ่เอาเนาะ บ่มัก
มักแต่ผ้าหน้า
เด้ผ้าหน้า ตัวนี้บ่
พานาโซนิกบ่มีดิพานาโซนิกตู้เย็น
น่ะ
มี
เออเออ
ตัวสิบบาทก็มี
พานาโซนิกแล้วค่ะ
เราจะมีกระสาหา1,600ลูกไหนหาปัญหา
ตัวสิบบาทเท่าไหร่สะ
ตัวสิบบาทนะคะ1,700
พานาโซนิก
ไม่กี่แสนหกสิบห้า
เจ๊เอาโตชิบะหรือว่าพานาเฮ้ย
ตัวมันสูงอะไร
ตัวเนื้อสูงตัวละ1,700
5,700ตัวนี้5,500
โหลดแล้วนะหลุดแล้ว
เอา5,400
โอเค
โอเคแล้ว
สีได้เจ๊
สีอันก้อนก็มีสี
สีเขียวนี่
มะนาวก็มี
สีคำบางนาว
สีมะนาวตัวนี้
เอารถนางอย่าเลือกสี
มะนาวตัวนี้
จ่ายเฮ้ย
ต้องกล้วยอ่อนเปลือกมะนาว
5,400
งาม
งามอยู่ดอกเขาสิอันเอาให้มาเลยมาเอาออก
น่าออกหายไปหมาดให้พ่อ มึงซื้อมาเรียบร้อยเป็นบ่ของ
ตอนนี้แหละ
น้ำ
โคมโคมดีอันไฟดับ
งานดีไฟดับ
พอไฟดับแล้วก็ใต้เออ
เอาเว้ย
เราไป6,000
เดิน600
5,400พี่น้อง มันขึ้นช่วงโควิดผมว่าตอนนั้นทำมาซื้อ5,300
กูเดินโหลดอยู่พูดสีน้ำไปบ่น้ำไปนะเนาะ
ก็นำไปเลยเนาะ5,300พี่น้องเอ้ยตอนนั้น นี่5,400เอาหน่อยเดียว สั่นหรอก เขาขอเสือกฟางไงเด้อไปหมัดนะ
ใส่รถดีเจ้า
ไป พี่น้องเมื่อกี้น่ะอีเจสายแดกแบก
ยกตู้เย็นซอยผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย
อีเจสายแดกแบกอันตู้เย็นขึ้นรถ เบิ่งนำก็บ่ทัน
สิอยู่อยู่ว่าเสือกทางเหรอฮะ
อยู่คันผูกแบบ
ทางแข่งก็ดีอยู่ ค่อนข้างแข่งก็โหด
อืม
พี่น้องเอ้ยเทียงหน้าพัดซุกสิมีตู้เย็นขึ้นละบาด
ดีใจกับนาง
ใหม่
น้ำตาสิไหลนำนางเด้ กู
ถูกกี่โมง
กู กูแสบผักบัวผักบัวเข้าตา <laughs> พาหน้าโซนิกพี่น้อง เลือก เลือกยี่ห้อที่มันที่ดีแหน่ เฮ้ยตกลงมึงได้แล้วสินะ
ยังสิเข้าไปอีก
เข้าบ่แล้วบ่ทั่ว กูว่าสิเข้าอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อืม
สิเข้าไปเอาปลาแดก
แก่ยังวะ
หนาวมึง
ยังมีแต่เข่งก็หูอัด
คนน่ะบ่ได้อันทำตัวปกติเด้คนกะ
อืม
หากได้ยินเขาก็เว้า
สิ้นอยู่
หลายอยู่ว่ะ
มันเขาเจ้าสิ้นเลยเฮ้ย
เขาก็เว้าหลายอยู่ว่าคืออยู่ใกล้อยู่ใกล้หากพากันเฮ็ดตัวปกติอยู่นะ
ไปขอไปถามยา
กำลังสิจีบผู้บ่าวเนาะ
อือหือ
นั่งกับว่าช่องการว่าปะ
มาฮอดแล้วพี่น้องโอ๊ย
สบายดีพี่น้อง
ปลาแดกกูบ่เอาลงเนาะ
เฮ้ยเปิดพวกมาเอาลงแล้วนั่นน่ะปากไผ่น่ะ
หือ
รถน่ะ
ยังเกาะ
มันเอาลงแล้วปากไผ่
อ่ะมันถือไปซะจ้ะ
มันถือลงติ
อืมมันถือไปแล้ว ตู้เย็นพี่น้องปองปาย ตู้เย็นของอีเจ้ดำ
ลืม
ก็ได้ว่าล้างคงล้างค่าก็ได้ว่าแล้วเรียบร้อย โอ้ย
อะไรกูกำลังสิว่าย่างเอาเข้าห้องน้ำ
จะแม่นสะอาด กูก็ได้ว่ามันสะอีเลย
โอ้ย
ปากไผ่นะเอาลงไปใช้
เห็ดลิ้นเห็ดหัว
แพ้เลย เอิ้น
หยัง
ตักไผ่ไม่เตียงเลยเอิ้น
มึงผัดเอาลงไปเห็นอย่างกูบอกว่าของอีเจดำ
ไป ไม่เตียงไปทานอนนะ
แม่งขึ้นไปเอาเนี่ย
โอ้
ไปทงยางไม่เตียงอ่ะ
เอาละ
ปากไฟปากไฟ
กูรอกำลังสิย่างเข้าห้องน้ำเด่งๆโอ้ยหนาวถือทางมา
เรียบร้อย
ปลาแดกกูแตกตี
แต่
ฮะ
เด็กแหละ
เจดำ ไปเห็ดในไหนสู
น้ำย่อยอยู่นี่
ยังแตก
เต้นกับหมัด ปากมันไว้อยู่ได้เฮ้ย
เลยรับเลย
หือว่ะ
นะลงสะก่อน
ไอ้นี้ไปออกกันตู้เย็นแทนไอ้มีบ่วะ
อึ๊บเดี๋ยวตั้ง มาคนละแจคนละแจ
จับหิว
แต่มียังบ่ได้ไปหากันอย่าซุมาพูด
เอา
อยู่บ้านไผเมืองมัน
ระวังระวัง
อาลงแม่เซนนั่น
เอาลงไปเสียบตู้เย็นเอาเข้าตู้เย็นเมียนหรือเด้อดำเด้อ
ขึ้นรถขึ้นรถ เอาขึ้นเลย
เด้อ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  อึ๊บอึ๊บ
วิทย์บ่วิทย์
วิท
นอนลงนอน
จับเด้อทางนั้นเด้อ
นอนนอนนอน
ลง
เจ็บ
เอานอนขึ้นนอนขึ้น
เอียงนิดหน่อย
เอาตั้งคืนนี่แล้วก็เปิดออก
พี่เจอว่าที่เบา
สู้คือบ่เปิดออก
แกะ กล่องรถบาดนี้
สู้คือบ่เปิดออก สู้คือบ่เปิดตั้งแต่ลุ่มจึงโยกขึ้นบ่ สู้สิเปิดได้แหละนะ
ขาหลังเถียง
เอาแกะกล่องเอามีดมาปาดบาดนี้
โอ้ย เอาเฮ้ย
ได้มากก็ได้มา
เอา
อีเอียง
ยกขึ้นรถ
มันลงมาจากเทิงผม
เออ
จื่อเสียงรถเอาไปเอามานะ
โควิดแล้วเฮ้ย
โอ้
ลูกหลานคำแพง
เอา
อีลอย
ผ้าค้าง
ปาดรถ
ผ้าค้าง
ก็เงี่ยงลงตี
ปาดโลดบ่ได้ใส่ดอก ปาดลง
ยังเสียดาย
จะได้กับเงียงเอา
เงี่ยงตู้ลงมา
เสียดายเสียดายกล่อง
เสียดายกล้อง
เออ
จะได้กับเงียงเอา
สู เอาเงินมาเดี๋ยวกูสิไปซื้อกระดาษให้ โอ้ย
มันขึ้นน้ำได้ค่ะ
เงิดน้ำสูหลาย
มันขึ้นน้ำ
ขึ้นตู้เย็นเลยเด้อ
จับเด้อจับเด้อตัวเด้อ
อ้าวฟ้ามันเปิดแล้วนะ
สีเขียว
ตอนนี้แหละสีเขียวมักนาวโอ้ยนี่ใช่เหรอ
ว้าเถอะ
ลูกหลานคำแพงโอ้ยอีลอยมาลัด
เพื่อนเจ้านั่นตัว
กับกล้วยกับปลาลูกหลานคำแพง
ก่อน
พาราโซนิกโอ้ยังงามเลย สีแบบตัวเก่าเนาะ
ตั้งใช้นี่
หาหน้ามาดูค่ะ
ตั้งแคมปากไผ่พู้นแล้วผู
หาหน้ามา เลิศเลิศเปอร์โซ
เลิศค่ะเลิศค่ะเลิศ
ใช้เจ้าของเพิ่นอยู่ใส่
เจ๊ดำ
เจ้าของคนนี้ไง
เข้าห้องน้ำ
เจ้าของสิ
ของกับเฮานี่แหละเจดำกับอยู่เฮิงหมูแม่นบ่
เออ
มองอยู่มองกินค่ะ
ยืนยืนยืน
มีแต่เฮาอยู่ในเทียง
เอาแม่นบ่ต้องแอบ
ซื้อมาพิดหมองแล้วใส่ซื้อมาพิดหมองแล้ว
เออ
เอาไว้พิษบอลเลยซะแหละ
สงสัย
คนคืนอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวมาตั้งมาสก่อนกูกระเบิงอีเจดำสิอยู่ซะกันแท้
เออ
ทำอยู่เฮือนกูก็สิมาลงมาค้นเอา
เอาบ่ได้ได้พี่น้อง
กูจะซ่อทำไมล่ะ ไม่ได้ซ่อนะ ขึ้นมาเฮ้ย
นี่ล่ะ
ตั้งไว้ซะก่อนเดี๋ยวสู้จากชั่วโมงหนึ่งนี่จังเสียบ
อันนี้ของ แทนน่ะ
ใช้เบิ่งดูตัวนี้มันใหญ่
พอดีแล้วมันใส่ได้หนึ่งพอดีแล้ว
อายับเข้าไปตั้งบอลตำแหน่งมันโลด
คือตัวน้อย
ใช้ไว้
สิตั้งบอลใด
แท้
ไว้ใช้
ตั้งมองได้
ตัวน้อยแท้นะ
อ่า
ล้มอีทิน
เสากลางรถแล้วครับ มองพ้นอยู่บสาดใส่
ดำ ไว้อีแคทใส่ล้มติ
แต่ข้างนอกยันมันอันนั้น
โน อีเมผ้ายังลมมึงอยู่
เขาบ่เสียใส่ปาก
ล้มบ่
มันเยอะมันเยอะเลยเนาะ
อันนี้บ่
แปลงตู้เย็นใหม่ดู
พ้นบ่พาบ่
ดีๆซีนเคี้ยวนะซื่อๆมันยังเกาะ โอ้ย
นี่นี่นี่อวยหนาไปครับพี่
เอออวยแป้งคุณแล้ว
ตั้งวางอีกใกล้วาง
ถูกต้อง
อวยหนามา
ถอยหลังไปอีกเฮ้ย
ถอยมาสุ
บ่ป้าเราเอาไว้พูดใช่บ่
เออไหวกันจังไหวถอยหลังไปอีกสิทำพิธีนี่
มา
หืมวิเศษคาถานี่
ใช้มา ใช้ใช้
ถอยหลังไปเฮียงเสาน่ะ
อันที่ป้าไปอยู่มันที่ห้องมัน
เออพอแล้วพอแล้ว ตั้งมาแล้ว
กินน้ำมาก่อน
ทำพิธีกันยังวะ
ทุกจักเหมาะทำพิธี มากราบลงเฮ้ย เจสแดกกราบลงแทบเท้า
ขอกราบลงแทบเท้า FC ทุกๆท่านเด้อเด้อที่เมตตาเอื้อยเฮาเด้อ
<laughs>
ขอให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่ความสุขเนาะ
อายุมั่นขวัญยืนมีแต่ความสุขความเจริ
แล้วก็การงานที่ดีเข้ามาในชีวิตแล้วก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งนั่นแหละ
ญ
กราบขอบพระคุณเด้อที่ผู้ให้เงินมาซื้อตู้เย็นพี่น้อง
ซื้อตู้เย็น
ซ้ำสิกินน้ำเย็นบัดนี้
เออฉันจะกินน้ำเย็นบ่านี่อุ้ยเสือก็ได้
สิบ่ได้กินของบูดกับบัดนี้แล้วอ้าวเสือตัวนี้ติ
แถมบ่นี่
อืม
ของแถมตู้เย็นพี่น้องเอ้ย
อ๋อกับปลั๊กไฟ
ต้องกราบขอบพระคุณละลายให้เนาะที่เมตตาเอื้อใหญ่เฮา
เอาก็อีหยัง
กราบขอบพระคุณบ่กูคู่กูคน
เพิ่นก็ อยู่หน้ามานี่20 กว่าปีแหละ
ให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
สาธุ อยู่หน้ามา20กว่าปีเฮาก็สิได้ใช้ตู้เย็นอยู่หน้าเนาะไฟฟ้าก็หาเขาปีแล้วนี่
อืม อืม
ตะกี้ก็อยู่ใต้ตะเกียง
ใช่แล้วว่าผัวอดีตผัวเขาไฟให้เนาะ
อืม
ถ้าแม่นสั่นแล้วจักมึงสิเฮ็ดได้ใดเนาะเฮ้ย
อืม
นี่คือได้อยู่
ก็ต้องขอบคุณผัวมึงเฮ้ยเอ้ย <laughs> ที่เขาไฟไว้ให้
เออ
แม่นสั่นละห้วย อันนี้คุณเอื้อยจากอันเอื้อยคนสวรรค์นี่แหละ อยู่ฝรั่งเศสฝากมาตั้งแต่มื้อก่อนผู้หักธนาคารปิดไปเอามื้อใดก็บ่ได้ ให้เจ๊ดำ3,000
เบิ่งแยกลงอ่ะ นี่
ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยใหญ่เฮา
อืม ขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้นี่ให้ร่ำให้รวยเด้อฝากมาให้3,000ให้ได้ไป3 ล้านเด้อ
สาธุ
ได้ไลน์มาบ้าง
เอื้อยเพิ่นก็ใช้เงินเป็นประโยชน์อยู่ดอกเพิ่นบ่ค่อยอิหยังดอกมีแต่ซื้อใช้ในครอบครัวชีวิตประจำวันนั่นแหละซื้ออยู่ซื้อ
ใส่ยังเอาไหม
ซื้อกิน
กิน
น้ำเขียวน้ำขาวบ่
มันก็บ่ค่อยปานใด
อืม
คอย
เอาเก้ยพอมันกินนำกู
กินน้ำเอื้อย กินน้ำเอื้อยน้ำน้องไป
กินนำแม่บักเทนมันไปจิกกินอยู่พู้ พี่น้องโอ้ยฝากคันสิฝากก็ฝากมาให้แม่น้องเทนเด้อบัดนี้เพราะว่าอีเจ๊ดำน่ะมันไปกินนำแม่น้องเทน
เนี่ย
สูสิไปไหว้ไสบัดนี้สู
ที่เพิ่นมาว่าง
เสร็จพิธีละ
ต่อนะก็ได้
เอ้าชายไพ่สิถึงที่ชู
เถิงเถิง
ใส่ปลั๊กไฟว่าซั่น
ต่อไปทางเทียงบ่เทิงอยู่บ่
ไฟ
เออเถิงเอาไปพู้นแหละไปไหว้แจ้พู้นแหละไปเอาไป
มา
ไปตั้งไว้ซะก่อนเป็นชั่วโมงหนึ่งนี่แหละประมาณชั่วโมงหนึ่งจั่งเสียบ
บ่ถึง
บ่
น้ำยามันเคลื่อนเด้
เออ เพิ่มเสียบเด้อสู้ๆเด้อ
ให้น้ำยามันลงโต
ไปตั้งไว้ซะก่อน
<coughs> มาต่อปลั๊กไฟนี่เสียบปูเอามัดตามขื่อพู้นไป
ปากตัวนั้นก็สอด
โดยลูกหล่ะ โอ๊ยลูกหล่ะขอย เสียงอันนั้นปลาดำพู้นลูก
กูน่ะงัวมาจนตั้งแต่ปากซองสอดบ้านใส่อยู่แอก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 ผู้เดียวอยู่
โอ๊ยไปก็ถูกเชือดพี่น้องเอ้ยสิว่าแนวใดซั้นนะ
มึงบ่ได้ยินบ่เสียงหัวกู
ได้ยินนั่นแหละ
<laughs> ได้ยินนะใส่ใจดำนั่งอยู่เนาะ
ตั้งด่านมาตั้งด่านแต่ตอนนั้นไปสู่เอ้ยบัดตอนมาหาก็10 โมงเพราะว่าเลิกด่านแล้ว
ปีด
ไปสูบเงินกูไปซะแต่มันสาด
ด่า
200กูให้200
ดี ขับปุ๊บ
กะโพดกะโพ
ถ้าขีดเอาบนลาด
กูก็ได้ว่าสิโอ้กูก็ไปอยู่คู่มื้อซ้ำว่า
มันบ่สะอาดเจ้ดำ มันบ่เคยหลัด
ก็ตั้งอยู่ตลอดตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ก็คือบ่เห็นลาดกูวะ
หาเห็นอยู่ตลอดหาบ่ได้ขวักเนาะ ผัดมันเพราะว่า
มามื้อนี้เพิ่นอยากสูบเลือดกูกูก็เลยให้สูบซะ
ก็เลยบริจาค
สันดานสูเอ้ย
ขอส่วนบันไปเรียบร้อยแล้ว
กูก็ทำบุญไปนะหัน
หมดเวลาเป็นได้ก็สูบจ้ะนะ
กูทำบุญไปเลยสอนะ
อิหยังวะกูเลยว่าสู้เขาเลยได้ของน้ำ
อะไรนี่หน่อย
กูก็ว่าเขาแล้วนะ
เขาฝากวางสงกรานต์เห็นไหม
กูบ่ถ่ายดอกกูจะสร้างนี่จะเฮ็ด
เอ้า
ใส่เต็มที่โหลดปีหนึ่งมันจะ 752 บาท
ได้มันผากฮัสแตกยังมันไปไสหึ
เอาฝากกระฝากกินสงกรานต์
โอ้ย
ค่าไฟ
เห็นไหม
กูก็ลงมาตลกกูก็เด้งเด้งสิมา
เนี่ยก็อยู่
จะหนาไอ้จูจะได้
เข้าห้องน้ำ
ค่าไฟฟ้าปีละ
กูก็ได้ว่ามันเข้าห้องน้ำได้แล้วยังบ่เนาะ
752 บาท
มาเอ้าประตูห้องน้ำก็ยังบ่
อันนี้มัน
ลงไปก่อนลูกล่ะลงไปก่อนเอาก็โอ๊ย
มีอ้าว
อีก
โอ๊ยลงไปก่อน
3 มื้อดอกห้องน้ำก็ได้เฮ็ดเลย
ยะกูเจ็บเด้อ
ไม่เอาเนาะ
มันอยู่น้ำอันแม่ดำเด้อบัดนี้เด้อในตู้เย็นแหละโอเค
อันนี้ก็ก่อนสิเสียไพ่เจ้าก็ต้องถามซะก่อนแม่มันจังสิบ่ได้เสียไพ่นี่ ว่าอีแม่แล้วสิอยู่ไสหั่นนะ
ตกลงมึงสิอยู่ซะเฮ้ย
อยู่เบิด
อยู่ประจำทาง
ไปตัดสร้างอะไรนะซูสแต็กแล้วไปสแต็กน้ำซูโก ตู้เย็นไปเอามาตั้งที
แม่นแท้อันเอาตู้เย็นตั้งมาเครื่องซักผ้าเฮ้ย
กราบลาพี่น้องมาเพียงเท่านี้พี่น้องจ๋า
จ้า
จึงพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า
จ้า
ห้องน้ำก็บ่เป็นตาสิแตกบ่แล้วจักเทื่อสร้างนี่โอ้
โอ้ยเลิกเอามือแล้วสิเน่าเกือบตู้เย็น
อืม
เออ
ดุนจะก็นอนนั่นนี่เลย
เอาเมื่อปะ มึงสิเมื่อ เมื่อแส่ปะ
ขนาดว่ามันบริ
เอามือแส่พุ่น
ใส่ตู้แช่เลยติ
อืม
อ๋อ
ฮะ
อืม
เอาเข้าตู้แช่เลยติ
อืม สู้แซ่มึงกับมันบ่ได้อันนั้นปานใดบ่แม่นติ
แล้วมันจะคนยาวๆมานาน
เอามาในท้องที่นะ
มันก็อย่างนี้
ตู้เย็นมึงก็ของเต็มบ่แม่นบ่
ใส่ตู้แช่แล้วเนาะ
อ๋อ
แข็งกะยามันถ้าก็เอาออกแต่เช้าเอา
ดากนี่
เป็นสีเขียวบ่
นุ่งสีเขียวนุ่ง
พันปี
กูสร้างนี่สิจัดงานนี่ไส
อาบัว อยู่เฮือนเท่าแม่
แน่ก็มึงเอาเมื่อแค่นั้นแหละจบ ไปกินหมักแงวมื้อวานขี่จักแม่นเท่าใดเทื่อกินหมักแงวนำอีนาด
แถมกูเอามาอีกว่าเหม็นเด้